สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มาปรับพื้นที่ โอ้โห ฝักไม่เอามาจิ้มน้ำพริกเหรอ <laughs> ฝักฝักเพียบเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นการปรับพื้นที่นะครับ ของอาจารย์เอกสกลนะครับ เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ทำเป็นที่เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์มีนะครับ ก็มีฐานอัด ฐานประจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องรีดนะครับ เครื่องรีด ทำไม้กวาดนะครับนะก็ มีอยู่หลายตัวนะครับ ข้างในก็จะเป็น โรงเรือนเลี้ยงไก่แล้วก็ ไส้เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ
อันนี้เหรอครับ
เนี่ย บูท ใส่บูท
ใส่ได้ทีเนาะ
แต่มีน้ำกินครับ
ผมก็มีหน้าที่ถ่ายทำนะครับ
เออ จะได้จะได้ เดี๋ยวระวังอันย่างย่างกับค่อยๆย่างอยู่เด้อ อาเบีย
โอ้ยลวงลวงดูก่อนด้วยใส่ลงไปเนี่ย ตัวอะไรมันอยู่ในบูธหรือเปล่า
งูนะมันเห็นผมนะมันฝันร้ายเลย
<laughs>
ผมดูหางตลอด
เออวางคิดไว้ก่อน ใช้เรา
นี่ครับ อาจารย์ก็ลงมือเองเลยนะครับ
ปกติก็ทำคนเดียวแหละ ลก
ปกติอาจารย์ก็เป็นคนไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับ
ก็ต้องทำอยู่คนเดียวแหละ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ่งนะ อุตส่าห์มาช่วย เออน้ำเนาะ
อยากอยากได้ความรู้ก็ต้องแลกหน่อยนะครับ
เรียกหมอปลากินน้ำนี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่าค่าเรียนอาจารย์ไม่ได้คิด แต่มันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันหน่อยใช่ไหม นะครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ก็ เป็นที่ ปลูกต้นไม้ใบหญ้าของอาจารย์นะครับ แต่พอดีน้ำมันท่วมนะครับ ก็เลย ต้อง มาหยุดพักการ ทำธุรกิจของอาจารย์นะครับ ของอาจารย์ก็มีเยอะนะครับ นี่ก็ไก่แจ้นะครับตรงนี้ไก่แจ้
คนละลูกก็ลูกไปคนละลูกไป
ไก่ ไก่แจ้สวยงามอะไรประมาณนั้นครับ เฮ้ยไม่ใส่เสื้อกันฝนเหรอ นี่นะครับการที่จะได้วิชา บางอย่างก็ต้องแลกมาด้วย หยาดเหงื่อแรงกายนะครับนะฮะ แต่ความสำเร็จที่จะได้ไม่ได้ก็ต้อง พิสูจน์กันนะครับ
สงสารน้องนุ่งเขาไว้ <laughs> มาเดี๋ยวฝนจะตกแบบนี้
<laughs> แล้วตรงนี้อาจารย์ จะทำเป็นอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้ก็บ้านนั่นแหละก็จะเวลาคนมานี่แหละมาเรียนอะไรเนี่ย
จะให้มาเรียนรู้ตรงนี้
มันจะได้มีพื้นที่
อืมครับ
ครับเนี่ย เนี่ยผมจะเนี่ย
เดี๋ยวจะติด
เดี๋ยวขอย้ายไม้นี่ก่อน
ครับ
แล้วก็จะเนี่ย
ทำฝา
เออทำฝาปิด
อืมครับ
บล็อกเลยนี่ยึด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 เอา ไม้ ยิบซ้ำมาเลย
เอาแผ่น
คือ
แปะแปะแปะเลย
อืมครับ
<laughs> จบแล้วก็ทาสีดำแบบเนี้ย
อ๋อ
เอาไปดูคลาสสิกสิ
นี่ครับโครงการของอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหาพระให้อีกก่อนเนอะ ไอ้เขียวนี่ก็มีหลาย
นี่ครับอาจารย์ก็จะทำตัวนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะ นะครับปรับปรุงแล้วก็ จะทาสีนะครับ ก็มีน้องๆสามคนนะครับนะมา ช่วยนะครับ เนี่ย เจมส์ ครับ เดี๋ยวก็จะ
ไปหาอุปกรณ์ให้อีกก่อน
พาไปดูนะครับ นี่ครับ อาจารย์ก็ทำหลากหลายเลยนะครับนี่ก็ต้นไม้นะครับ ท่านอยู่ไม่ค่อยว่างนะครับนี่ครับ ปัญหาน้ำมันท่วมนะครับ แล้วก็เป็นไก่แจ้นะครับ นี่ก็เป็นไก่ดำนะครับที่อาจารย์เลี้ยงไว้นะครับ นี่ก็เป็น เอ่อ ไส้เดือนนะครับไส้เดือน ที่อาจารย์เลี้ยงมัน อาจารย์เอาอะไรมาใส่นะ อาจารย์ก็แบบง่ายๆครับแต่เมื่อก่อนมันเป็นคลังใหญ่นะครับตอนนี้ก็ อาจารย์อะไรใส่ไปเนี่ย
เออถั่วเหลืองครับ
อ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
อ่าถั่วเหลืองครับ
เอาถั่วเหลืองเลี้ยงอะนะ
ตัวถั่วเหลืองไอ้พวกน้ำเต้าหู้อะครับ
อ๋อ
กากน้ำเต้าหู้
อ๋อครับ เป็นกากน้ำเต้าหู้นะครับที่อาจารย์ใส่ลงไปนะ ให้ไส้เดือนกินนะครับ ครับเนี่ยการเมื่อก่อนอาจารย์ก็เนี่ยครับการเลี้ยงไส้เดือนกำจัดขยะอินทรีย์ แบบท่อซีเมนต์นะเมื่อก่อนนี้อาจารย์ทำนะ ครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เอกสกล เลิศศิริอุดมด้วยนะครับครับ